ตัวหนึ่งพอดีอิ่มแล้วเนาะ สวัสดีครับ พ้อกับจารย์จอดสอดแจ้งคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ สิพามากินนี่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกสองตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ ผักบ่มีครับมื้อนี้ มีบักแตงหน่วยเดียว หน่วยบักใหญ่หนึ่ง จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันได้หลาย เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์จอดสอดแจ้งนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มา เมียเฮ็ดให้กินคือเก่า โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับ แต่ว่ากินบ่เบิดดอก เดี๋ยวแบ่งไว้ก่อน มันสิเป็นเงี่ยนกิน แบ่งไว้ก่อนครับ แบ่งไว้ให้เมียนำ มันสิเป็นเงี่ยนกิน เอา แบ่งไว้จักหน่อยเนาะ ในหม้อก็มีอันน้ำมันอยู่เด้ครับ แต่ว่าต้มสองตัวมื้อนี้ แบ่งไว้ให้เมียตัวหนึ่ง ของกินตัวหนึ่ง มาครับ แซ่บๆนำกัน พู้นนะ มึงเนี่ย มากินจานใหญ่ละข่อย มา ลุยครับ กินข้าวเจ้าครับมื้อนี้ เปรี้ยว เผ็ด นัวครับ นัว เห็นเขาเจ้ากินในคลิปละอยากครับ แต่ว่าเพิ่นนั่นหูดเบิดโตเนาะ หูดบ่ได้แหม ย้านก้างติดคอ นี่ครับ แซ่บอยู่ครับ เนาะ ขึ้นมาก่อน ตัวหนึ่งพอดีอิ่มแล้วเนาะ เห็นเขาเจ้ากินในคลิปเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ เขาเจ้าหูดโต หูดโตเลยนะ <laughs> เจ้าของกินได้ส่ำนี้ล่ะ หูดโตบ่ได้คือเขาเจ้า ย้านก้างติดคอ นัวครับ หอมปลาแดก มีความส้ม มีความเผ็ด กลมกล่อม คนไทยเขาเจ้าเอิ้นอิหยังกันเนาะ ปลาร้าล้นบ่ เข้ากันกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ สุดยอดเลยครับ เปื่อยดี ทีแรกว่าสิหาซื้อแบบตัวน้อยๆ คือเขาเจ้า บ่มี ตัวน้อยๆ จักส่ำจัก 2 นิ้วจั่งซี้เนาะ ต้มจักสามตัวพอดี พอดีอิ่มครับ ตัวหนึ่ง ข้าวเบิดจานหนึ่งพอดี ข้าวจานหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง แตงหน่วยหนึ่ง อิ่ม เล็มให้เบิดครับ โอ้ย ฮ้อน ม้างหัวกันครับบัดนี้ เรียบร้อยครับ เหลือแต่ก้าง แซ่บ รวดเร็วทันใจครับมื้อนี้ อิ่ม กินง่าย อยู่ง่ายเนาะ ครับผม จบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์จอดสอดแจ้งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ